เป็นคล้ายๆกับชมรมในมหาลัย ถ้าถ้าเรียกว่าเอาของเขามาอยู่ในจังหวัดเราถ้าเกิดอยู่ในของเราก็มีมหาลัยราชภัฏแล้วก็โรงเรียนสุจิบุรีนะถ้าเกิดมันเกิดชมรมพวกนี้มาอยู่ในมหาลัยปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะไปต่อได้ง่ายพอสมควรเลยครับประมาณนี้เล่าสู่กันฟังครับเหตุเหตุลูกสาวตอนนี้ยังเป็นประธานชมรมของ เอ แบค อยู่เลย <laughs> ครับขณะเขาจบปีสี่มาแล้วเขาก็ยังเข้ากลับเข้าไปทำกิจกรรมของเขาอยู่ ก็เห็นลูกสาวก็แซวพ่อ เหมือนเราจะอยู่คู่ๆกันนะ <laughs> ครับขอบคุณครับ อ๋อ เข้าในส่วนของผมพอดีเลยครับก็คือในส่วนของ ชี้แจงรายรับรายจ่ายของสโมสรไลออนส์ฉะเชิงเทราก็ต้องกราบเรียนท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านครับที่เหรัญญิกหายไปหลายหลายเดือนนะครับก็ด้วยภารกิจ ก็ขออนุญาตชี้แจงสถานภาพการเงินของเราในปัจจุบันนะครับก็คือเงินในบัญชีบริหารตอนนี้ของเรามี หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทครับและก็ในบัญชีกิจกรรมมี สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับแต่ไม่ ต้องขออภัยท่านสมาชิกและท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่แบบว่าไม่ได้ ชี้แจงในส่วนว่ารายรับรายจ่ายมีอะไรบ้างเพราะว่า พอดีให้ท่านเลขาดูแลก็หลายเดือนครับแล้วไงเดี๋ยวจะรีบกลับมาทำเอกสารให้ ท่านสมาชิกและท่านกรรมการ อัปเดตทุกเดือนครับขอบคุณครับ
ครับก็ถึงวาระสำคัญแล้วนะครับ ขอเชิญเทลทวิตเตอร์ครับไลออนบดินทร์จอดแก้วครับ
ขอกราบสวัสดี พี่น้องไลออนทุกท่าน นะครับ และผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และทีมผู้บริหารทุกท่าน ที่ ให้โอกาสนี้นะครับ ผมก็พูดอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก เดี๋ยวอยากจะพึ่งน้องๆบ้างแล้ว ให้น้องๆทายปัญหา ผมเป็นคน ให้ ให้รางวัล ถ้าใครทายถูก ผมเป็นคนให้ แต่ให้น้อง เป็นคนออกปัญหา ดีไหม
เดี๋ยวนะครับ
ดีไหมครับ
มี ตอนนี้ มีกี่คำถามนะ ผมมีรางวัลเดียวนะ
มีรางวัลอยู่หนึ่งรางวัลนะครับ
อ่าขอขอโชว์รางวัลหน่อยครับ
ครับ